นู่นไปตั้งความหวังไว้ดินฟ้าอากาศนู่น อดีตอนาคตยุ่งไปหมดหัวใจไม่ตั้งอยู่ในหลักปัจจุบัน คืองานที่ทำของตนผลก็ไม่ปรากฏ ส่วนมาก ไปตั้งไว้กับการเวลาสถานที่นู่นที่นี่ดินฟ้าอากาศ ซึ่งเป็นความผิด จากหลักธรรม ที่ท่านสอนให้ตั้งลงในปัจจุบัน ทัตถาทัตถาวิปัสสติ ให้ดูลงในหลักปัจจุบัน งานของเรามีอะไรและเวลานี้ยุ่งอยู่กับอะไร หัวใจเป็นตัวสร้างความยุ่งวุ่นวายทั้งหลายไม่มีอะไรเกินหัวใจ เราอยากจะพูดว่าไม่มี มีหัวใจดวงเดียวเท่านี้ ที่ก่อฟืนก่อไฟเผาตัว เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการหรือความไม่รอบคอบ ใน กิริยาการแสดงออกของจิตดวงนี้ เมื่อจะหาอุบายใดมาสอน มาระงับดับ สิ่งวุ่นวายทั้งหลายภายในใจก็ไม่มี นอกจากธรรมเท่านั้น ธรรมนี้เหมาะสมมาก ธรรมก็ไม่ทราบจะนำธรรมอะไรให้เหมาะสมอีกแหละ ถ้าไม่มีผู้บอกผู้สอน นั่นจึงลำบาก ใจถ้า ลงได้สร้างความหวังไว้ข้างนอกจากตัวแล้วจะไม่มีหวังนะ ต้องสร้างความหวังไว้กับงานที่ตนทำงานที่เราทำสำหรับนักบวชคืออะไรก็คืองานจิตตภาวนา สร้างความหวังไว้ที่ตรงนี้ตรงที่งานนี่แหละ อย่างอื่นไม่ถูก จิตที่หมุนตัวอยู่ตลอดเวลา มีอะไรพาให้มันหมุนล่ะ ปกติของจิตจะต้องคิดต้องปรุง ยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ตลอด มันมีอะไรพาให้ยุ่งเหยิงวุ่นวาย เราทราบไม่ได้นะ นี่ก็ต้องมีครูบาอาจารย์นำธรรมมาจากพระพุทธเจ้านั่นแหละมาสอน มันมีอะไรท่านว่าสมุทัย สมุทัยคือก่อให้ทุกข์ทั้งหลายเกิดคือตัวสมุทัยไม่มีอะไรเกินนะ และไม่มีอะไรก่อนอกจากสมุทัยอย่างเดียวอย่างเดียวนี้เท่านั้นเป็นผู้ก่อทุกข์นะ และทุกข์เกิดขึ้นเพราะสมุทัยนี้เท่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอะไร เป็นหลักเป็นสำคัญนะวะ นี่ก็เรียกว่าสัจธรรมหรืออริยสัจสี่ มรรค เครื่องสังหารทุกข์ สมุทัยเป็นผู้ก่อให้เกิดทุกข์มรรคเป็นเครื่องสังหารทุกข์ เมื่อมรรคมีกำลังมากน้อย ก็ ระงับดับสมุทัยไปโดยลำดับลำดา มรรคคืออะไร ท่านแสดงย่นลงมาก็คือมรรคแปด มรรคะแปลว่าทางเดิน หรือเครื่องดำเนิน มีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สองอย่างนี้เป็นองค์ของปัญญาความเฉลียวฉลาดนำหน้ามรรคทั้งหลาย สัมมาวาจากล่าวชอบ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะเพียรชอบ เพียรอยู่ในที่สี่สถานท่านก็บอกไว้แล้ว สัมมาสติตั้งสติไว้ชอบตั้งไว้ภายในตัวของเราเอง สัมมาสมาธิ ความสงบหรือความแน่นหนามั่นคงของใจโดยชอบ ฟังแต่ว่าคำว่าชอบชอบนะไม่ชอบต้องเป็นคู่แข่งกันจนได้มีอยู่ในนั้นแหละท่านจึงบอกว่าชอบชอบ เหมือนดังท่านกล่าวไว้ในอนุศาสตร์ว่า สัมมาเดวะ อาสเวหิวิมุจจติ ปัญญาปริภายตังจิตตังสัมมะเดวะอาสเวหิวิมุจจติ จิตที่มีปัญญาเป็น เครื่องซักฟอกกลั่นกรองให้เรียบร้อยแล้ว ย่อมหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงโดยชอบนั่นฟังสิ คือความสำคัญผิดว่าตนหลุดพ้น ทั้งๆที่ไม่หลุดพ้นนั่นเรียกว่า ไม่ชอบ ปัญญาที่ใช้ในทางผูกมัดตัวเองโดยสำคัญว่าเป็นการแก้ไขถอดถอนตัวเองปัญญานั้นก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้นคำว่าไม่ชอบกับชอบจึงแทรกกันอยู่ใน คนคนเดียวในใจดวงเดียวนั้น ท่านจึงบอกว่า สัมมาสัมมาเนี่ยเป็นมรรคแปดเนี่ย นี่สำคัญ นี่ที่กล่าว มรรค แปดเนี่ยนี่คือเครื่องสังหารสมุทัย ธรรมชาติที่ผลิตทุกข์ขึ้นมาให้รับความเดือดร้อน แต่สัตว์โลกทั้งหลายไม่ทราบนะ ว่าอะไรเป็นเครื่องก่อทุกข์ให้เกิด แล้วก็ดับปลายเหตุไม่ได้ดับต้นเหตุมันก็ไม่มีเวลาดับและไม่ดับ ต้นเหตุก็คือ สมุทัย ดับต้นเหตุก็ดับด้วยมรรค คือเครื่องดับเช่นเดียวกับเรา ดับไฟด้วยน้ำ ดับไฟด้วยเชื้อไม่มีทาง ต้องดับไฟด้วยน้ำ เมื่อมรรคมีกำลังมากน้อย สมุทัยก็อ่อนตัวลง การผิดทุกข์ก็อ่อนตัวลง ท่านว่าดับทุกข์ไปโดยลำดับ ลำดา นิโรธนิโรธนั่นเป็นผลจากสมุทัยไม่ใช่นิโรธทำงาน เป็นชิ้นเป็นอันของตัวโดยลำพัง เป็นผลสืบเนื่องไปจากมรรคที่มีกำลัง เช่นเดียวความอิ่ม สืบเนื่องไปจากการรับทาน จนถึงอิ่มเต็มที่ก็คือการรับทานหนุนเข้าไปหนุนเข้าไป นี่ก็เหมือนกัน พระเรามักไม่ค่อยมีกฎมีเกณฑ์ไม่มีเหตุมีผลไม่มี ประมาณนะ แล้วดูมันขวางตาอยู่ตลอดไม่ทราบเป็นยังไง เคยพูดเสมอเรื่องนี้ นี่แสดงว่าสติ ห่างจากตัวเอามากปัญญาไม่ได้ใช้กันเลย มันถึงได้กระเทือนอยู่เสมอทั้งๆที่เราก็ไม่ใช่เป็นคนฉลาด อยู่กับหมู่กับเพื่อนเราก็ไม่ได้ สำคัญตนว่าเป็นผู้ฉลาดกว่าหมู่กับเพื่อนนะ แต่เวลาเจอเข้าไปแล้วมันเป็นยังไง สัมผัสปั๊บเข้าไปมันจะเห็นในช่องถ้าเป็นนักมวยก็เปิด เนี่ยคางกรรไกรที่จะตายนี้ไว้ให้เลย เปิดไว้เปิดไว้ นี่แสดงว่าสติไม่อยู่กับตัว จึงต้องเปิดอย่างนั้นเปิดอย่างนั้นคือช่องว่าง แห่งความไม่มีสติของผู้ปฏิบัตินั่นเองจะว่าอะไรไป มันบอกชัดๆอยู่อย่างนั้น ถ้าการต่อสู้ต้องเป็นท่าของคนมีสติ พิจารณาใคร่ครวญด้วยปัญญา โดยสม่ำเสมอนี่มันไม่ดูท่ามันไม่มี ทำไง นี่ออกพรรษาแล้วก็หลั่งไหลเข้ามาหลั่งไหลมาทำไม ออกไปนอกฮักป่าในป่าในเขาที่ภาวนา นี่มาหัวสุมกันอยู่ที่นี่มันเกิดประโยชน์อะไร ผมให้หมู่เพื่อนออกไปก็ไปเพื่อความสงัดวิเวกเพื่อการประกอบความภาคเพียรไม่ได้เพื่อมาหัวสุมกันอยู่นี่ มันเกิดประโยชน์อะไร สอนก็สอนแล้วอุบายวิธีการต่างๆและสอนด้วยความแน่ใจด้วย ไม่ได้สอนด้วยแบบรูปคำในความรู้สึกเลย แต่เป็นความที่แน่ใจในการสอนหมู่เพื่อนก่อนน่าจะนำวิธีการเหล่านี้ไปปฏิบัติ ความภาคเพียรของตนในที่เด็ดเดี่ยวเช่นในป่าในเขาที่ไหนที่เหมาะสมเข้าไปสิ กลัวอะไรกลัวตายเรื่องความตายไม่ได้อยู่ในป่าในเขานี่นะ มันไม่อยู่ดินน้ำอากาศมันอยู่กับตัวของเราเองอยู่ที่ไหนมันก็ตายได้ ถ้าลมหายใจหมดแล้วอยู่ที่ไหนมันก็ตายได้กลัวหาอะไร นี่พอออกพรรษาแล้วปุบปับปับเข้ามาแล้วมายุ่งกันเปล่าๆผมก็มองดูเหตุผลของหมู่เพื่อนที่มาเข้ามา นี่เพื่ออะไรอย่างนี้มันก็ไม่เห็น พอที่จะเป็นสาระ และอยู่นี่ก็อยู่มานานนะ ประพฤติปฏิบัติเป็นยังไง ออกไปก็ จนจะไม่พ้นพรรษาปุบปับเข้ามา มาเอาอะไรอีก สอนก็สอนเต็มกำลังความสามารถแล้วถ้าจะปฏิบัติก็ควรจะเอาไปปฏิบัติแล้ว อย่างนั้นอะไรกันก็ไม่รู้ ยัวเยียยัวเยียเยียแต่พระแต่เณร แล้วก็ อกเราจะแตกด้วยนะ หนัก การปกครองพระเณร ให้โอวาทแนะนำสั่งสอนทุกด้านทุกทาง มีหนำซ้ำยังมี เกี่ยวข้องกับประชาชนอีกมากมายเลย พระเณรก็ไม่ได้หน้าอะไรหลังอะไรนี่ทำไง แล้วมากเท่าไรก็ยิ่งเหลวไหลเหลวไหลอย่างเห็นกันมานี่เป็นยังไง มันดีหรือมันเหลวไหล จนได้ไล่หนีจากวัดจากวาก็ยังมีเห็นไหมล่ะ ถ้าดีเราจะไล่ไปทำไม ดูสิ นี่ก็พูดมากนักไม่ดีตอนค่ำมาแล้ววันนี้อากาศอบอ้าวด้วย รู้สึกพอรู้สึกขึ้นมาแล้วจึงหยุดเพียงเท่านี้การพูดธรรมะไม่พูดอะไรมากนัก แล้วพระใหม่ที่ ใจจะลาสิกขาวันไหนเวลาใดเหรอ
อ๋ออีก2 อาทิตย์ครับ
ฮะ
วันที่ 10นะครับ
วันที่ไหน
10 กันยา10 พฤศจิกา
ฮะ
10 พฤศจิกา
อ๋อ แล้วจะอยู่ที่นี่ต่อไปหรือจะได้ไปสถานที่ใดบ้างอ่ะ
อยู่ที่นี่ครับ
นี่มีเท่าไหร่นี่พระเท่าไหร่มีเณรเท่าไหร่นี่ แล้ววันนี้อะไรเครื่องไทยทานที่เข้ามาทอดกฐินวันนี้ใครต้องการอะไรก็เอาไปใช้นี่จะให้ผมแจกแล้วผมก็ไม่ทราบจะแจกอะไรองค์ไหนขาดเขินบกพร่องอะไร แต่ผมแจกอะไรผมก็ไม่เคยแจกเพราะจะไม่ถูกกับจุดกับความมุ่งหมายของหมู่เพื่อนที่บกพร่องอะไรนั่น เพราะวันนี้เราเคยเปิดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วใครมีอะไรต้องการอะไรก็มาเอาเลย ไม่ต้องมาบอกมากล่าวผมให้มาบอกผมเปิดไว้ตลอด เพราะนี้เป็นของทุกคน ใครขาดตกบกพร่องอะไรก็มาเอาเลยนั่นจะเหมาะยิ่งกว่าการแจก ไม่ทราบจะแจกอะไร แล้วมีอะไรบ้างที่จะแจกให้เหมาะสมกับความต้องการของหมู่เพื่อนมันก็มองไม่เห็นแบบจึงให้หาเอาต้องการอะไรให้ เอาไปใช้เลยเท่านั้นเอง มันก็มีเท่านั้น ส่วนปัจจัยที่สำหรับแยกหมู่เพื่อนที่จะใช้ก็มีสำหรับแยกทำประโยชน์ โลกสงสารเขาก็มีผมก็เคยปฏิบัติมาอย่างนั้น สำหรับความจำเป็นในวัด ก็มีแยกไว้ประเภทหนึ่งสำหรับช่วยโลกเขาดังที่เคยปฏิบัติเรื่อยมาก็แยกอีกประเภทหนึ่ง ใช่แต่การเงินการทองนี้มันเป็นภัยผมจึงไม่ค่อยจะพูดอะไรทั้งเป็นค่าศึกต่อพระด้วย ไม่ใช่ไม่เป็น แต่มันก็เป็นความจำเป็นที่เกี่ยวข้องกัน ก็ถูไถไปอย่างนั้นแหละ <coughs> เก็บไว้ที่นั่นว่าเก็บไว้ที่นี่ดังนี้พูดไม่ได้ เพราะเป็นภัยเคยเห็นใช่หรือ สิ่งเหล่านี้มัน กับหัวใจของคนมันมีบาปมีนรกที่ไหน เราก็เห็นไปแล้วในวัดทั้งหลาย ไม่ทราบว่าปล้นว่าจี้ว่าอะไรเต็มไปหมดวงกรรมฐาน เหล่านี้มัน ก็จะแสดงถึงเรื่องอะไรก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องความรอบคอบในการรักษาในการพูด การรักษาเท่านั้นคำเดียวนี้ก็พอแล้วแหละ ยิ่งลำบากที่จะพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ มันเสีย แต่การปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมหลักวินัยนั้นนั่นเป็นที่เหมาะ และนอกจากนั้นให้เหมาะกับ ความปลอดภัยด้วย แล้วเณรมีกี่เณรเนี่ย มายังไงอีกเณรหลายเณรเรื่อยๆเณรก็เพิ่มพระก็เพิ่มทั้งรถไม่มีนี่ กองกันอยู่เฉยๆมันเกิดประโยชน์อะไร โยเยโยเย งานการอะไรก็ไม่คิดไม่อ่าน มันเหมือนเขาเรียกเปรตหัวกุ้นเขาว่าไม่ใช้หัว กลิ้งไปเลยน่ะ หัวมีไม่ใช้เขาเรียกเปรตหัวกุ้นเขาว่าเปรตคอขาดหัวกุ้น มีหัวอยู่ก็ไม่ใช้ เอาความฉลาดมาจากไหน ออกพรรษาใครอยากจะไปเที่ยวที่ไหนภาวนาหาที่สงบสงัดก็ไปนะผมไม่ได้ห้าม ก็ไม่ทราบจะห้ามเพื่ออะไร นอกจากที่ไหนที่เหมาะสมในการประกอบความภาคเพียรเท่านั้นเอาไปว่าอย่างนั้น ผมพร้อมเสมอที่จะ ส่งเสริมหมู่เพื่อนในทางที่เป็นผลเป็นประโยชน์เฉพาะอย่างยิ่งคือจิตตภาวนา พอออกพรรษาแล้วเข้าป่าเข้าเขาอย่างแต่ก่อนเป็นมาอย่างนั้น อย่างเราอยู่กับ สมัยที่เราอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นก็เป็นอย่างนั้น ในป่าในเขา หาภาวนา ธรรมะ มักเกิดหรือเกิดในที่แค้นแค้นกันดารในที่ลำบากลำบน ในที่กลัวกลัว เราเชื่ออันนี้ <coughs> เพราะ อะไรก็ตามถ้าเราไม่สัมผัสสัมพันธ์ ดูก่อนแล้วเราจะไม่ทราบ เราต้องเข้าเป็นผู้ไปปฏิบัติ สัมผัสสัมพันธ์ดูด้วยตัวเองของเรานั่นแหละ มันถึงจะทราบได้ดี ยกตัวอย่างเช่น ในพระโอวาทที่พระองค์สอนเป็นอนุศาสน์สุดท้ายนั้นว่า รุกขมูลเสนาสนังนิสายปปชาตัตถเตยาวจีวังอุสาหูกรณีนี่เป็นต้นนะ เดี๋ยววันประชาทั้งหมดแล้วให้อยู่ตามรุกขมูลร่มไม้ นั่นเอง ต่อจากนั้นไปก็ตาม ป่าชัด ในถ้ำเงื้อมผา ซึ่งเป็นที่สงัดวิเวกทั้งนั้น นี่ท่านบอก อนุศาสน์เครื่องพร่ำสอนแปลออก ผู้บวชใหม่ ให้ทำความอุตสาห์พยายามอย่างนั้นตลอดชีวิตเถิดฟังอีกสิ มีน้ำหนักทุกบททุกบทถ้าฟังด้วยความใช้สติความพินิจพิจารณาทางด้านปัญญาแล้ว เราจะเห็นความหนักแน่นแห่งธรรมเหล่านี้ว่าเป็นที่แน่ใจตายใจได้ พึ่งเป็นพึ่งตายได้จากธรรมบทนี้โดยไม่ต้องสงสัย ถ้าได้ปฏิบัติตามอย่างนั้นนะ <coughs> มันมาชาทั้งหมดแล้วให้เธอทั้งหลายไปอยู่ตามรุกขมูลร่มไม้เนี่ยฟังสิ ชายป่าชายเขาตามถ้ำเงื้อมผา ป่าช้าป่าชัดนะ แล้วอุตส่าห์พยายามอยู่อย่างนั้นตลอดชีวิตเถิดสิ่งที่เหลือเฟือท่านก็บอกวิหาโรปาซาโดห้ามเมียงคูห้าอะไรว่าไป อันนี้เป็นสิ่งเหลือเฟือ ท่านก็ไม่ห้ามแต่มันเป็นสิ่งเหลือเฟือเข้าไปแต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เหมาะสมที่สุดดังที่กล่าวนี้นะ <coughs> แล้วที่นี่เราเพียงแต่เราฟังเฉยๆว่า อยู่ตามรุกขมูลร่มไม้ชายป่าชายเขา โดยที่เราไม่ได้เข้าไปสัมผัสสัมพันธ์เราไม่ได้เข้าไปอยู่ดูทดลองดู เราจะไปทราบความหมายของสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรเนี่ย พระพุทธเจ้าผู้ทรงสอนพระองค์ทรงสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านี้มาแล้ว จนเป็นผลได้ผลเป็นที่พอพระทัยจึงนำพระโอวาทเหล่านี้มาสอนโลกนะ มาสอนพระเรา พวกเราเป็นแต่เพียงฟังไม่ได้สัมผัสสัมพันธ์คือไม่ได้ปฏิบัติตาม ธรรมเหล่านี้ แล้วเราจะไปทราบความหมาย ลึกตื้นยาวละเอียดของธรรมเหล่านี้ได้อย่างไรไม่ทราบ ต้องเป็นผู้ปฏิบัติ คือเราต้องเป็นผู้ปฏิบัติเองเราต้องเข้าสัมผัสสัมผัสเองคือเราต้องไปอยู่เอง ตามที่ว่าเนี่ย คือรุกขมูลร่มไม้เนี่ย แล้วในป่าในเขาในถ้ำเงื้อมผาในสถานที่ น่าหวาดเสียวน่ากลัวเปลี่ยวเปล่า แล้วเป็นยังไงจิตใจเวลาอยู่อย่างนั้น นี่ เอาย่นเข้ามาอีกเช่นการอยู่ร่มไม้ไม่มีที่มุงที่บังไม่มีที่ป้องกันภัยอะไรเลย หากว่ามีก็เพียงแต่กันแดดกันฝนด้วยมุ้งด้วย กรดเท่านั้น ไม่ได้มีผ้าไม่มีฝาไม่มีไม้ไม่มีฝากระดาน หรือไม่ <coughs> เป็นเงื้อมผาอะไรพอที่จะ อยู่ด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย การอยู่เปลี่ยวๆในร่มไม้เช่นนั้นกับการอยู่ในที่กำบังในที่หลบมีที่หลบภัยอย่างนั้นความรู้สึกของเราจะต่างกันอย่างไรนี่ ต้องไปสัมผัสเองถึงรู้ แต่นี่เมื่อเราไปอยู่ในร่มไม้ไม่มีที่มุงที่บังไม่มี ที่กำบังเพื่อความหลบภัยทั้งหลาย มีเสือเป็นต้นนะ แล้วอยู่ร่มไม้นั่นเลยแล้วเป็นยังไงที่นี่ความรู้สึกมันจะว้าเหว มันจะหวาดจะเสียวจะกลัวรอบตัวเลยเพราะที่ไหนก็ไม่มีที่เกาะจิตไปยึดไปเกาะตรงไหนพอเป็นที่พึ่งไม่มี เพราะมันไม่มีที่จริงๆที่เกาะเช่นกระดานฝานี่อย่างนี้ก็ไม่มีฝาแอ้มไม่มี อย่างนี้เป็นต้นนะ เราพออยู่ที่ร่มไม้เป็นยังไงที่นี่ความรู้สึกนี่ละ มันกลัวมากเมื่อกลัวมากจิตไม่มีที่เกาะหาเกาะตรงไหนก็ ว่าจะปลอดภัยก็ไม่มีที่เกาะก็ถอยเข้ามาเกาะธรรมสิ จะทำบทใดก็ตามที่นี่จะพุทโธธัมโมสังโฆหรือบทใดก็แล้วแต่เถอะนี่ละธรรมเนี่ยนี่เป็นเกาะกำบังจิตเกาะเข้าติดนี่ปั๊บเลย จะเป็นจะตายก็มอบไว้กับนี้แล้วก็เด่นขึ้นเด่นขึ้นเด่นขึ้น สร้างความ มั่นคงสร้างความอาจหาญชาญชัยขึ้นกับใจของตนสร้างความสงบ ขึ้นภายในจิตใจด้วยคำบริกรรมด้วยการฝากเป็นฝากตายนั้นจนปรากฏเด่นชัดขึ้นภายในจิตใจเลยนี่เรียกว่าได้สัมผัส สัมผัสทั้งความกลัว ในรุกขมูลเช่นนั้น สัมผัสทั้งอรรถทั้งธรรมความกล้าหาญชาญชัย เป็นขึ้นภายในจิตนี่ ถ้าลงได้สัมผัสด้วยตัวเองแล้วต้องทราบแล้วนอกจากนั้นก็ยัง ทำให้ทราบความมุ่งหมายของพระเจ้าที่ทรงแสดงไว้อีกว่าเป็นอย่างไรบ้างนั่น เป็นยังไง นี่แล้วข้อเหล่านั้นเป็นยังไงเราพึงเทียบนำข้อเดียวนี้ไปเทียบ อนุศาสตร์สี่อกรณียกิจสี่นะ คืออนุศาสตร์สี่เนี่ย ท่านว่าบิณฑบาต เสนาสนะคีลานเพส นี่ ให้เรานำไปปฏิบัติตามหลักที่พระเจ้าทรงสอนทุกแง่ทุกมุมทุกข้อที่นี่ แล้วเราจะสัมผัสเองทุกอย่างทุกอย่าง แล้วเราก็ทราบความมุ่งหมาย มันไปเห่าอะไรบ้างเนี่ย เห่าอะไรเห่าไม่ได้สับได้แสงโอ้ เห่าด่าตัวไหนเห่าตะกี้ไอ้ปั้งเลย ไปค้อนตีหน้าผากมันไป มันเห่าแล้วไม่ได้สับได้แสงเหมือนกันนะไป ไปค้อนเนี่ยตีหน้าผากมันไป ไม่รู้ภาษายังมา มันเห่าอะไร ความ เราได้ทำดู เราก็ทราบความหมาย ทั้งสถานที่ดังที่ว่านี้ทั้งรสแห่งธรรมที่ปรากฏขึ้นภายในจิตเพราะอยู่สถานที่เช่นนั้นนะ อันนี้ธรรมทั้งหลายก็เหมือนกันที่ท่านว่าแสดงว่าสมาธิว่าปัญญาวิมุตติหลุดพ้น เมื่อเราได้สัมผัสเข้าไปตั้งแต่เริ่มจิตเป็นสมาธิสมาธิขั้นใด เริ่มเข้าไปโดยลำดับลำดาจนกระทั่งถึงสมาธิที่ละเอียดสุด ชุดกำลังของสมาธิเท่านั้นก้าวจากนั้นไปไม่ออกพูดง่ายๆ เพราะสมาธิที่เต็มภูมิแล้วย่อมเต็ม เช่นเดียวกับน้ำเต็มแก้วจะให้เลยนั้นไปไม่ได้นี่พอ ภูมิสมาธิก็เต็มภูมิก็รู้ชัด ปัญญา เมื่อได้ออก ภายในจิตภาวนาของเรานี้ออกในแง่ในแง่ใดแล้วจะส่อแสดงถึงเรื่องความเสด็จไปของพระพุทธเจ้า โดยอรรถโดยธรรมตลอดถึง พ้นทุกข์ความพ้นทุกข์ของพระองค์ก็จะทราบไปโดยในเดียวกันนี้เองเนี่ย คือมันวิ่งถึงกันวิ่งถึงกัน ปัญญา แก้กิเลสเป็นปัญญาประเภทใดเนี่ย เมื่อปรากฏปัญญาปรากฏขึ้นในใจของเราและแก้กิเลสอยู่ภายในใจดวงเดียวกันนี้เป็นอย่างไรก็ทราบไปถึงเรื่องของพระพุทธเจ้าทรงแก้กิเลสเหมือนกัน เราแก้กิเลสได้ทะลุปูโปร่งหมดด้วยปัญญาประเภทใดบ้าง เราก็จิตของเราก็ยังถึงเรื่องของพระพุทธเจ้าที่ทรงผ่านพ้นไปก่อนแล้วด้วยพระปัญญาและนำมาสั่งสอนเราโดย ไม่ต้องสงสัยนี่ คือมันอย่างถึงกันอย่างถึงกันเลยเพราะความสัมผัสของเราเนี่ยเป็นของสัมผัสมากถ้าอะไรๆก็ไม่สัมผัสอะไรก็ไม่สัมผัสเชื่อมันก็เชื่ออย่างนั้นแหละไม่ได้เชื่ออย่างฝังใจ แน่ใจตายใจลึกซึ้งความเชื่อจากหลักความจริงนี้ลึกซึ้งมากนะเป็นก็เป็นตายก็ตายไม่มีคำว่าถอน ความเชื่อจากความจริงกับความจำมันต่างกัน พอรู้อยู่แล้วละพอแล้วนะ พูดไปพูดมาก็เลยมันเป็นอีก เอาละ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริโยเมภันเตโหหิ อายสมะโตนิสายว ชามิ อาจาริโยเมภันเตโหหิ อายสมโตนิสายวัชชามิ อาจาริโยเมภันเตโหหิ อายสมโตนิสายวัชชามิ
โอปายิกัง
สาธุภันเต
ปฏิรูปัง
สาธุภันเต
ปาสาริเกนะสัมปาเดหิ
สาธุภันเต อาจาตเกตานิเทโร ไมหังคาโร อาหัมปิเทระสะภาโร อาจาตเกตานิเทโร ไมหังคาโร อาหัมปิเทระสะภาโร อาจาตเกตานิเทโร ไมหังคาโร อาหัมปิเทระสะภาโร